จบการเปิดตัวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ และตอนนี้อยู่กับ OPPO Reno แปด Z ห้าจี ตัวจริงแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาแกะกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเออกล่องเนี่ยก็จะมาคล้ายๆสไตล์เดิมนะคะ มีเลข แปด โดดเด่นอยู่ตรงนี้ ไปเลยละกัน มาดูกันนะคะว่ามันเป็นสีอะไรเนาะมาเชื่อโอเค เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ ขอดูนิดนึงว่ามันเป็นสีอะไร โอ้ยนี่คือสีที่เบลล่าถือแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนแล้วกันเนาะ อุปกรณ์ด้านในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ยังให้มาครบถ้วนนะสำหรับ Oppo ทั้งอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นสายชาร์จนั่นเอง แล้วก็ยังมีนะคะ นี่เฟรบอ๋อให้เคสมาด้วยนะ แล้วก็มีที่จิ้มซิมนะคะ พร้อมกับคู่มืออุปกรณ์ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า มา ตัวเครื่องนะคะ แค่จับสัมผัสก็รู้เลยว่ามันมาในรูปแบบที่เป็นเหลี่ยมๆนะคะ แน่นอน มาดูกันเลย ปึ๊บ อึ๊บ โอ้โห นี่คือสี สี Dawnlight Gold นะคะ โอ้โห ทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนอุ้ม ว่าเวลามันเล่นกับแสง นี่ตอนแรกอะคิดว่าสีมันเหมือนเดิมนะทุกคน แต่พอพอมาเห็นมันจริงๆงี้ เฮ้ย มันเล่นแสงเท่ดีว่า เปลี่ยนเป็นหลายสีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องอย่างที่บอกไปว่ามันมาทรงที่เป็น Ultra Slim Retro Design นะ ก็คือสามารถที่จะตั้งได้มันก็จะเหลี่ยมๆแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มขอเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ setting แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกัน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการส่องรอบตัวนะคะ เป็นน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า จะบอกว่าสีนี้ต่างกับตัว Reno เจ็ด Z ห้าจี แบบต่างเลยนะทุกคน ใครคิดว่าคล้าย บอกเลยว่าตัวจริงไม่คล้ายนะคะ เอางี้ก่อน เวลาที่เราหันตรงๆนะคะ โดนกับแสงแบบนี้มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าอุ้มหันเอียงมานิดนึง จะเห็นเลยว่ามันเป็นสีเหลืองสีทองอร่ามอยู่ด้านบนไล่มาจนถึงสีส้มนะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วถ้าเราหันไปสู้แสงมันก็จะให้อีก feel หนึ่งประมาณอย่างนี้นะคะ สิ่งที่อุ้มชอบมากๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกนะคะ ที่เขาใช้กระจกนะที่เป็น anti glare ศูนย์จุดห้า มิล ข้อดีของมันก็คือเวลาแสงมันสะท้อน เวลาคุณไปถ่ายกลางแจ้งนะคะ โดนแดดอะไรแบบนี้ มันก็จะไม่แสบตาเข้ามานั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็ยังเป็น Oppo Glow นะคะ เป็นเนื้อ Oppo Glow อยู่เหมือนเดิม ความเก๋คืออะไรรู้ป่ะ คือตรงเนี้ยบริเวณตรงกล้องนะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเงานะ แต่ว่าถ้าเป็นบริเวณด้านอื่นนะคะ ตรงอื่นเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ติดพวกแบบรอยนิ้วมือต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเขาทำได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น อย่างเราสัมผัสนะคะ เรารู้สึกเลยว่าเออ มันเป็นความรู้สึกที่ดี เป็น feeling ที่ดีมากนะคะ แล้วก็ตรงไฟตรงนี้อ่ะตรงกล้องตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็น Dual Orbit Light มาให้ ก็จะเหมือนเดิมก็คือเวลาที่มีการแจ้งเตือน หรือว่าเวลาเราชาร์จนะคะ ก็จะมีไฟรอบวงตรงนี้ขึ้นมาให้นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ดีไซน์นะคะ จะเป็น Ultra Slim Retro Design เก๋ๆแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันนิดนึงค่ะ เครื่องนี้นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี นะคะ โอ แอล อี ดี Display ขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วค่ะ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ ทีนี้อ่าหน้าจอเป็นยังไงบ้างค่ะ บนซ้ายขวาถือว่าโอเคนะ พื้นที่ขอบด้านข้างเนี่ยเล็กเลย ด้านล่างยังมีชินหนาไปนิดนึงสำหรับอุ้มนะคะ แล้วก็เขาทำกล้องหน้าออกมาได้ค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะ เท่าที่อุ้มลองดูว่าสีสันเนี่ยถือว่าจัดจ้านดีใช้ได้เลยค่ะ พูดถึงกล้องอ่ะมาดูกล้องหลังกันนิดนึงละกัน กล้องหลังตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับความละเอียดนะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็น เอ ไอ Portrait Camera และสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟน Oppo แน่นอนว่าคุณต้องรอชม Bokeh Flare Portrait ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมอุ้มเองก็เช่นเดียวกันค่ะว่าหลังจะเบลอออกมาแนบเนียนขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับ เอ ไอ Portrait Retouching เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรียกว่าเขาเนี่ยคือด้วยความที่เขาเนี่ยมีสโลแกนนะคะ ThePortraitExpert เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อุ้มรอดูแล้วก็คาดหวังค่ะ ก็คือเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาแล้วมันสมจริงแค่ไหนมันหลอกตาหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูแบบเต็มๆนะคะ ในคลิปนะที่เป็นรีวิวแบบจัดเต็มละกัน แล้วเจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี สามารถใช้งาน ห้าจี ได้ตั้งแต่แกะกล่องนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ระบบชาร์จนะคะจะเป็น สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ pre-order OPPO Reno แปด Z ห้าจี ค่ะได้แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ก็จะได้รับนะเป็นของสมนาคุณ มูลค่าถึง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะได้ไปก็คือจะเป็น อี วี ไอ พี card นะคะ มูลค่าถึง ห้าพัน บาท รับประกันทั้งตัวเครื่องนะคะ แล้วก็รับประกันเนี่ยจอแตกอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้ไปค่ะ ก็จะเป็น Reno Backpack นะคะ มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง อุ้มเชื่อว่าที่ราคานี้นะ OPPO Reno แปด Z ห้าจี นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะคะ หรือว่าถ่ายวิดีโอเองก็ตาม คุณจะได้ภาพนะคะ ที่เรียกว่ามี bokeh ด้านหลังเนาะ อัพลงโซเชียลเนี่ยได้อย่างสวยงามเลย แต่จะเป็นยังไง รอติดตามนะคะ ในรีวิวแบบจัดเต็มแล้วกัน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ